และแล้วคุณภูก็กลับมาสู่หน้าปัดวิทยุอีกครั้ง
นั่นแน่
Welcome นะคะ
Glad to be back ครับ สวัสดีครับคุณเป้
เป็นไงไปเที่ยวไหนเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับรู้กันหน่อยนะคะ
นั่นน่ะแน่ผมไปประเทศแถบสแกนดิเนเวียมานะฮะสี่ประเทศคือนอร์เวย์ฟินแลนด์สวีเดนเดนมาร์กนะครับอืมสนุก
ก็ล่องเรือสวยๆไปใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับล่องเรือสวยๆแล้วก็โอ้ทำอีกหลายอย่างนะครับสนุกมากเลยซึ่ง
อืม
อ่าจริงๆการที่ไปเที่ยวเนี่ยคุณเป้มันก็
ค่ะ
ทำให้ชีวิตมีความสุขนะครับแล้วก็ชีวิตดีมากซึ่งผมว่ามันก็ตรงกับหัวข้อของเราวันนี้นะครับ
อ่า
เพราะว่ามีแฟนๆหลายคนเนี่ยนะครับเขาก็ถามมาเรื่องอะไรครับคุณเป้วันนี้เรามาคุยกัน
วิกฤตวัยกลางคน
น่าถูกต้อง
หรือภาษาอังกฤษเขาบอกอะไรนะ midlife crisis วัยกลางคนเนี่ยอายุไขเฉลี่ยของคนเราเนี่ยตีสักประมาณเท่าไหร่เจ็ดสิบแปดสิบอย่างนี้ใช่ไหมคะ
โอ้เดี๋ยวไม่ไม่ใช่คุณเป้นั่นนั่นวัยทองวัยทอง
อ้าว ไม่หมายถึงว่าอายุอายุไขใช่ไหมล่ะพอกลางคนเราก็หารสองไง
ใจเย็นนะ อ๋อโทษทีผมฟังพลาดไปเองนะครับใช่ครับอ่าหารสองครับอันนั้นถูกต้องเลยก็คืออ่าวัยของเราเนี่ยนะครับที่เป็นวัยกลางคนเนี่ยก็จะประมาณสักสามสิบห้านะครับถึงสี่สิบห้า
ค่ะ อืม
ห้าสิบอะไรอย่างนี้บางคนก็ตั้งแต่สามสิบกว่าๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอ่าวัยที่เป็นวัยกลางคนเนี่ยนะครับจะเผชิญความเปลี่ยนแปลงเยอะแต่ก่อนอื่นเลยที่ผมจะพูดถึงเนี่ยนะครับผมจะบอกว่าวิกฤตเนี่ยมันมีทุกช่วงครับคือเราไปนึกว่าอ่ามันเป็นแค่วัยกลางคนแต่ว่าวัยรุ่นก็มีวิกฤตของเขานะครับเด็กยังมีวิกฤตของเขาเลยนะฮะแต่เป็นวิกฤตน่ารักน่ารักแบบอ่าโดนพี่แย่งขนมอ่าโดนเพื่อนแกล้งเอาแต่เพื่อนแกล้งก็ไม่ไม่ได้นะครับดูเป็นเรื่องเล็กมากก็เป็นเรื่องใหญ่นะอ่าแต่ว่านั่นแหละคุณคงเข้าใจประเด็นนะครับว่าทุกวัยเนี่ยมีวิกฤตเหมือนกันหมดนะครับแต่ที่มันมีคำว่าวิกฤตวัยกลางคนเพราะว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นในช่วงนั้นเนี่ยมันมักจะเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นะครับอย่างเช่นงานวิจัยเนี่ยเขาพบว่าคนวัยกลางคนนะครับก็มักจะเป็นวัยที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยป่วยนะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเสียชีวิตหรือไม่ก็ต้องทำงานมาสักพักแล้วต้องลาออกจากงานแล้วเปลี่ยนงานนะครับหรือว่าลงทุนแล้วเป็นจังหวะที่สิ่งที่ลงทุนมาล้มเหลวหรือว่าเพิ่งจะเริ่มมีลูกแล้วพบว่าลูกไม่ได้ดั่งใจแต่งงานไปสักประมาณเนี่ยมันจะประมาณนั้นเลยฮะห้า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เจ็ดหรือสิบปีแล้วพบว่าไม่ได้ดั่งใจแล้วก็เลยซึมเศร้านะครับเพราะฉะนั้นอะไรแบบนี้นะครับการให้ชื่อสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เราสบายใจนะครับอ่าเออเนี่ยไปบอกมันว่ามันเราเป็นนู่นเป็นนี่แต่ว่าคือเราเนี่ยต้องพามันอ่าใช้การให้ชื่อเนี่ยนะครับนำเราไปสู่ทางที่ดีไม่ใช่ว่าเราไปบอกตัวเองว่าโอ้แย่ที่สุดเลยเราเป็นวิกฤตวัยกลางคนเพราะฉะนั้นเราอ่าไม่มีวันที่จะนะครับประสบความสำเร็จได้แน่นอนแบบเนี้ยถือว่าไม่ดีนะครับแต่สิ่งที่ดีก็คือการที่พอเราให้ชื่อแล้วเรารู้สึกสบายใจมากขึ้นนะครับสำหรับตัวเองว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองไม่เป็นไรหรอกนะครับอ่าใครๆเขาก็เป็นกันนะครับอ่าหรือว่าพอเราเห็นคนอื่นเป็นแล้วแทนที่เราจะไปบอกว่าโอ้ยเป็นคนที่อ่า
อืม ค่ะ
นะครับเป็นคนที่หาความหมายชีวิตไม่เจอเป็นคนที่ไม่ได้เรื่องเราก็อาจจะบอกว่าอ๋อเพราะเขากำลังเผชิญวิกฤตวัยกลางคนอยู่แน่เลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเข้าใจเขามากขึ้นพูดง่ายๆว่าการให้ชื่อนะครับสิ่งต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเองคนอื่นเนี่ยถ้าเกิดให้ชื่อแล้วชีวิตเรารู้สึกว่าแย่ลงแล้วตัดสินคนอื่นมากขึ้นเนี่ยไม่ดีนะครับแต่ถ้าเราสบายใจแล้วเราเข้าใจคนอื่นมากขึ้นเนี่ยไปให้ชื่อมันก็ได้นะครับ
อืม
เอาละทีนี้ถามว่าแล้วมันเกิดจากอะไรครับไอ้วิกฤตวัยกลางคนเนี่ยก่อนอื่นเลยนะครับผมจะบอกว่าจากงานวิจัยเนี่ยเขาพบว่าวิกฤตวัยกลางคนของผู้ชายเนี่ยมันจะมีความระยะเวลานะครับนานอยู่ที่ประมาณ สามถึงสิบ ปีส่วนของผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงห้า ปีนะครับ
อืม
ซึ่งความจริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยครับคือการหาความหมายของชีวิตนะครับหรือหาที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจไม่เจอนะครับ
ค่ะ
อย่างน้าเน็กอย่างเงี้ยนะครับผมมีเรื่องของน้าเน็กมาเล่าให้ฟังน้าเน็กที่เรารู้จักกันดีนะครับกับคุณกะละแมนะครับเขาเคยมาออกรายการอยู่รายการหนึ่งนะคุณเป้แล้วก็เขาบอกว่าเขาเนี่ยทั้งสองคนเลยนะครับเจอวิกฤตวัยกลางคนพร้อมๆกันเลยนะครับก็คือว่าน้าเน็กเนี่ยก็ทำงานนะครับเป็นพิธีกรอย่างที่เรารู้นะฮะรวยแบบโอ้โหรวยมหาศาลนะครับรวยมากเลยแต่ปรากฏว่า
ค่ะ ค่ะ
วันหนึ่งนะครับเขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วเขาพบว่าชีวิตเคว้งคว้างเขาไม่รู้ว่าเขาเขาไม่รู้ว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไรหรือว่าจะอยู่ไปเพื่ออะไรนะครับเงินมากมายที่หามาได้ก็ไม่เห็นจะทำให้ชีวิตดีขึ้นเลยนะครับเขาก็เลยโอ้ไปนี่เลยครับคุณเป้ไปญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ไปอ่าสั่งรองเท้านะครับนี่ไปดูในรายการนะฮะสนุกมากเลยเขาบอกว่าเขาเนี่ยเดินเข้าไปในร้านรองเท้าร้านหนึ่งแล้วก็แบบอยากจะลองใช้เงินที่มีนะครับให้มันแบบบ้าบอคอแตกดูนะครับก็แบบสั่งแบบเดินเข้าไปแล้วชี้เลย
อืม ค่ะ ค่ะ
this one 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 ก็คือแบบเอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้ปรากฏว่าเอารู้สึกว่าจะเอาทั้งร้านหรือเกือบทั้งร้านนี่แหละ
อืม
นะครับโหดมากคุณเป้แล้วเป็นร้านขายของแบบแบรนด์เนมด้วยนะครับ
โอ้ ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าคือคนญี่ปุ่นเนี่ยแบบมายืนมายืนโค้งให้เขาแบบตั้งแต่ตั้งแต่ประตูยันแบบรถจนยืนนะครับจนเพราะว่าคืออ่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่านะครับถ้าผมจำไม่ผิดภายในเดือนเดียวของช่วงที่เขาเผชิญวิกฤตวัยกลางคนเนี่ยนะครับน้าเน็กเนี่ยใช้เงินไปราวสิบล้านหรือหลายสิบล้านบาทนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ อือฮึ
คือคือโหดมากนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่รู้ไงครับว่าคือคือคืองงชีวิตสับสนนะครับแล้ว
ค่ะ อ่า
คุณกะละแมก็เช่นเดียวกันฮะทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูช่วงต่อไปเนี่ยผมจะบอกสั้นๆว่า จริงๆแล้วมันก็คือการที่คนคนหนึ่งเนี่ยนะครับตั้งคำถามกับตัวเองนี่ครับคือสาเหตุที่แท้จริงสาเหตุเดียวของวิกฤตวัยกลางคนคือเราตั้งคำถามแล้วเราหาคำตอบไม่เจอว่าอ่าตกลงเราเกิดมาเพื่ออะไรเราจะอยู่ไปเพื่ออะไรเครื่องยึดเหนี่ยวเราคืออะไรแล้วคราวนี้พอเราหันกลับเนี่ยนะครับเราอาจจะรู้สึกเศร้าใจกับนะครับอันนี้มันจะมีสิ่งต่างๆเช่นหนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
อาชีพของเราว่าเราไม่ได้ทำงานที่เรารักอ่าการอ่าคนรักของเราไม่ใช่คนที่เรารักอย่างแท้จริงการแต่งงานเราล้มเหลวอ่าหรือว่าเรื่องลูกครับอ่าหรือว่าเรื่องอย่างที่บอกนะครับการสูญเสียคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่เรารักไปซึ่งเคยดูแลเรามาแล้วเรารู้สึกเคว้งคว้างและสุดท้ายก็คือเรื่องของฮอร์โมนอันนี้สำคัญมากนะครับฮอร์โมนมันเริ่มหมดแล้วก็
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ
สารเคมีในสมองเปลี่ยนแปลงแล้วเราเริ่มแก่ตัวลงนะครับนี่คือสาเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งมันก็จะมีอีกนิดหน่อยแล้วก็มีทางแก้ด้วยซึ่งเราสามารถคุยกันต่อได้ในช่วงที่สองนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ กลับมาแล้วนะคะ พูดคุยเรื่องของวิกฤตวัยกลางคนกันบ้างแน่นอนนะคะ ครึ่งชีวิตที่ผ่านมาบางคนอาจจะมีเรื่องดีๆให้มองย้อนหลังแล้วก็ยิ้มบางคนมันไม่ใช่ บางคนนึกผ่านไปก็ไม่น่าทำอย่างนั้นเลยนะคะ อาจจะแบบสูญเสียคนที่รักอย่างที่คุณครูบอก แล้วก็นั่งด่าตัวเองว่าทำไมช่วงที่เขาอยู่เราไม่ทำดีกับเขาทำไมทำไมถ้าอย่างงู้นถ้าอย่างนี้ ถึงเวลาแล้วคุณครูที่เราจะฝ่าวิกฤตนี้
อืม
ค่ะ
อืมถูกต้องนะครับคือนอกจากความเปลี่ยนแปลงที่คุณเป้บอกเมื่อกี้ที่เกิดขึ้นกับเรานะฮะอ่าซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะมันมันจะมาแบบรุมเร้าพร้อมๆกันนะครับอ่ามันก็ยังมาพร้อมกับอ่าอย่างที่ผมบอกนะครับฮอร์โมนที่มันหมดไปนะครับไม่ว่าจะเป็นของผู้หญิงก็เอสโตรเจนนะครับที่น้อยลงนะครับแล้วก็อ่า menopause บางคนก็ประจำเดือนนะครับเริ่มเริ่มที่จะน้อยลงหรือหมดไปนะครับหลังจากที่มีลูกหรือไม่มีหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับของผู้ชายเนี่ยเทสโทสเตอโรนก็น้อยลงนะครับทีนี้ในส่วนนี้นะครับมันก็มาพร้อมสารเคมีในสมองนะครับที่ไม่เหมือนเดิมด้วยนะครับตั้งแต่โดพามีนเซโรโทนินอะไรแบบนี้นะครับทำให้เราเนี่ยนะครับรู้สึกเคว้งคว้างนะครับเศร้าแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นวิกฤตทีนี้สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันแก้ไขได้ในหลายๆทางนะครับอันแรกเลยก็คืออ้อแล้วผมลืมบอกไปครับอีกอย่างนึงก็คือเราจะเริ่มรู้ครับว่าชีวิตตัวเองไม่ได้เป็นอมตะนะครับคือจะสังเกตว่าแบบวัยรุ่นหรือว่าวัยที่เพิ่งผ่านวัยรุ่นมาไม่นานเนี่ยนะครับยี่สิบ สามสิบเนี่ยเรายังนึกว่าเราแบบครองโลกครองโลกได้นะครับซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับหรือว่านึกว่าแบบโอ้โหเราใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงไปเราอยู่ไปตลอดแต่ว่าพอสักพักเราเริ่มมาดูพอแบบเนี่ยเข้าวัยกลางคนเนี่ยนะครับเราจะแบบเฮ้ยแต่เราไม่ได้อยู่ตลอดนะวันนึงเราก็นะครับตายได้เหมือนกันนะอะไรแบบนี้แล้วก็ความรู้สึกว่าวันหนึ่งเราจะต้องเสียชีวิตแล้วเรายังไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบเป็นจริงเป็นจังเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเศร้าใจได้นะครับเพราะฉะนั้นอันแรกครับวิธีแก้ไขเรามาดูว่านันเอกเองเนี่ยนะครับแก้ไขอย่างไรอย่างคุณกะละแมเนี่ยนะครับตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ หาเงินเอ้ยไม่ใช่โทษครับเขาไม่ได้ใช้เงินนะครับเพื่อไป
อืม
ซื้อสิ่งต่างๆนะครับในการทำให้ตัวเองหายแต่เขาเองเนี่ยตามที่รายการที่สัมภาษณ์เขาบอกว่าเขาเนี่ยแหละครับเป็นคนที่ช่วยให้นันเอกเนี่ย ก้าวข้ามวิกฤตวัยกลางคนไปได้นะครับเพราะว่าอย่างนี้ครับคือคนเราเนี่ยจะต้องเริ่ม ให้ผู้อื่นนะครับแล้วก็หาสิ่งยึดเหนี่ยวให้เจอนะครับอย่างนั้นเองเนี่ยหลังจากที่เขาใช้เงินไปแบบมหาศาลแบบอย่างรวดเร็วแล้วเนี่ยถามว่าเขาเนี่ยรู้สึกดีขึ้นไหมเขาบอกเลยครับว่าไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเลยนะครับยิ่งพบด้วยซ้ำว่าเงินที่หามาได้เนี่ยไม่ได้ทำให้ตัวเองค้นพบความหมายของชีวิต แต่เมื่อน้าเน็กนะครับเริ่มออกไปทำอะไรให้ผู้อื่นนะครับทำอะไรให้กับสังคมเริ่มกับเนี่ยครับทำให้ผู้อื่นมีความสุขทำให้ลูกน้องในบริษัท Next Entity ของเขานะครับมีความสุขเอาไปบริจาคไปช่วยเหลือคนอะไรแบบนี้ทำโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนเขาพบว่าความหมายของชีวิตเริ่มกลับมาแล้วเขาเริ่มรู้แล้วครับว่าชีวิตเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่เพื่อทำให้ผู้อื่นเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะครับอยู่เพื่อบริการนะครับอยู่เพื่อจะรับใช้โลกใบนี้ซึ่งฟังแล้วมันดูแบบโอ้โหแบบนะครับดูยิ่งใหญ่ไม่ครับจริงๆมันไม่ได้จำเป็นจะต้องยิ่งใหญ่หรือว่าทำอะไรที่มันแบบนะครับแปลกประหลาดแค่เราเริ่มนะครับให้ออกไปให้ในสิ่งที่เรามีนะครับออกไปให้มากขึ้นแล้วก็พยายามทำให้ผู้อื่นมีความสุขนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดคนที่เรารักเสียชีวิตไปแล้วก็ทำให้คนใหม่ๆคนลูกเรานะครับคนรอบข้างเราเพื่อนเรานะครับหรือว่าคนที่ยังอยู่ในชีวิตเราเนี่ยพอเราทำให้เขามีความสุขมากขึ้นอย่างเช่นเมื่อคุณกะละแมทำให้เน็กมีความสุขคุณกะละแมเองก็เริ่มหายจากวิกฤตวัยกลางคนจนตอนนี้ทั้งสองคนก็มีชีวิตที่มีความสุขดีแล้วก็ก้าวข้ามมันมาได้อย่างนะครับอย่างงดงามถามว่าทำไมการให้ผู้อื่นแล้วก็การช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยมันทำให้ วิกฤตวัยกลางคนมันหายเพราะว่าทางวิทยาศาสตร์เนี่ยครับสารเซโรโทนินนะครับซึ่งเป็นสารแห่งความสุขที่ดีมากๆเลยเนี่ยมันจะหลั่งออกมาเวลาเราเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเรามีกำลังให้ทำอะไรสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นนะครับเราจะรู้สึกสงบนะครับแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมีความหมายแล้วนอกจากนั้นสารอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งไม่ต้องไปจำชื่อมันแต่ว่ารู้ไว้นะครับชื่อว่าออกซิโทซินเนี่ยครับซึ่งมันเป็นสารสัมพันธ์นะครับทำให้มันจะหลั่งออกมาเวลาที่เราเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับคนอื่นหรือว่ากำลังช่วยเหลือผู้อื่นมันก็จะหลั่งออกมาเช่นกันทำให้สารเคมีในสมองของเราในวัยกลางคนเนี่ยปรับเข้าสู่สมดุลมากขึ้นนะครับแต่มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราควรจะปรับสมดุลนะครับเพื่อให้เรามีความสุขในในการเผชิญวิกฤตนี้มากขึ้นก็คือสารโดพามีนนะครับสารโดพามีนเนี่ยคือสารแห่งรางวัลนะครับหลายคนเนี่ยหลังจากผ่านนะครับช่วงวัยรุ่นมาแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เราเนี่ยไม่มีเป้าหมายในชีวิตพูดง่ายนะครับไอ้วิธีการแก้ง่ายนะครับก็คือเราเนี่ยหาเป้าหมายใหม่ครับคือหลายๆคนเนี่ยหยุดที่จะท้าทายตัวเองครับหยุดผจญภัยหยุดหางานใหม่ๆหยุดทำงานอดิเรกนะครับหยุดออกไปเที่ยวที่ต่างๆแบบที่ผมเพิ่งไปมาเนี่ยนะฮะอะไรแบบนี้นะครับทำให้เราเนี่ยมีสารโดพามีนสารรางวัลในสมองเนี่ยที่ลดน้อยลงเมื่อสารโดพามีนลดน้อยลงไอสารต่างๆที่เป็นสารที่เป็นฮอร์โมนนะครับอย่างเช่นเอสโตรเจนบ้างละ เทสโทสเตอโรนบ้างละอะดรีนาลินบ้างละซึ่งอะดรีนาลินเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเป็นสารแห่งความโกรธนะมันไม่ดีแต่ที่จริงไม่ใช่ครับอะดรีนาลินเนี่ยนอกจากที่มันจะเกี่ยวข้องกับด้านความโกรธแล้วเนี่ยอีกปัจจัยไอ้อีกหน้าที่หนึ่งของมันเนี่ยก็คือทำให้ เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยนะครับรู้สึกว่ามีแรงขับรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงแล้วก็ชีวิตมีมีพลังนะครับซึ่งไอ้ชีวิตมีพลังอะไรทั้งหลายแหละที่ผมบอกมาเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้โดยการออกไปผจญภัยให้มากขึ้นด้วยนะครับหรือว่าแม้แต่สิ่งง่ายๆคุณเป้อย่างการออกกำลังกายให้มากขึ้นนะครับออกกำลังกายดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีสารเหล่านี้นะครับโดปามีนเซโรโทนินโทษครับโดปามีนเทสโทสเตอโรนเอสโตรเจนเนี่ยเพิ่มที่เพิ่มขึ้นเช่นกันแล้วก็สุดท้ายครับที่เราสามารถทำได้ก็คือการหาสิ่งที่ยึดเหนี่ยวที่ไม่ใช่วัตถุภายนอกนะครับผมสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้ก็จากนะครับงานวิจัยหลายๆที่นะครับแล้วก็จากแพทย์ที่เขาพูดถึงด้วยนะฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะสิ่งที่ทำให้คนไข้ทั้งหลายแหล่ที่เป็นโรคจิตโรคประสาทเนี่ยหายจากสิ่งที่เขาเป็นอยู่นะครับหรือคนที่เผชิญวิกฤตเนี่ยนะฮะไม่ใช่สิ่งภายนอกครับไม่ใช่เรื่องของเงินหรือการหารถมาเพิ่มหรือการอย่างที่นันเอกทำนะฮะหารองเท้าแบบโอ้โหมาแบบหลายๆคู่หรือกระเป๋าหรือบ้านนะครับแต่เป็นการที่เราเนี่ยหาที่ยึดเหนี่ยวที่ไม่ใช่วัตถุแล้วจับต้องไม่ได้เนี่ยเจออย่างเช่นนะครับถ้าเราเป็นศาสนาใดศาสนาหนึ่งเนี่ยผมแนะนำเลยครับว่าให้เราหันเข้าหาศาสนาของเราอ่าแล้วเราเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะนะครับก้าวข้ามวิกฤตวัยกลางคนไปได้อย่างเช่นถ้าคุณเป็นคริสต์คุณก็ควรที่จะเข้าไปในศาสนาของคุณเป็นพุทธเป็นอิสลามหรือถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้นับถืออะไรไม่มีศาสนาอะไรขอให้หาที่ยึดเหนี่ยวที่ไม่ใช่ศาสนานะครับอาจจะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ก็ได้อาจจะเป็นหนังสือสักนะครับหลายๆเล่มหรือสักเล่มหนึ่งที่เราคิดว่าจะช่วยเราค้นหาความหมายของชีวิตเจอนะครับอาจจะเป็นหนังสือนะครับเจ้าชายน้อยโจนาธานลิวิงสตันนะครับนกนางนวลอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออชีวิตนี้นะครับมันมีที่ยึดเหนี่ยวมันมีความหมายที่ไม่ใช่วัตถุเสมอไปเพราะจำไว้ว่าที่เราเผชิญวิกฤตวัยกลางคนอ่ะเพราะเรากำลังพยายามคิดว่าชีวิตอ่ะความหมายของมันอ่ะเกิดจากการที่เราเนี่ยได้เงินมาเยอะๆหรือว่าได้คู่ครองที่ถูกต้องนะครับหรือว่าได้สิ่งของวัตถุที่ต้องการแต่เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ให้ในสิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริงเราจึงเคว้งคว้างเพราะฉะนั้นขอให้เรากลับไปหาสิ่งที่มีความหมายอย่างแท้จริงและสิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริงซึ่งสิ่งเหล่านั้นบอกได้เลยครับว่าไม่สามารถจับต้องได้ไม่ใช่ตัวบุคคลแต่เป็นสิ่งที่อยู่ภายในใจเราเองและจะได้มาได้ก็ต่อเมื่อเราเริ่มออกค้นหาสิ่งเหล่านั้นด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะสำหรับคุณผู้ฟังนะคะที่อยู่ในวัยกลางคนปูเป้เชื่อว่าน่าจะมีคุณผู้ฟังที่อยู่ในวัยนี้ฟังรายการของเราอยู่นะคะโทรมาเร็วมาแชร์มุมมองของคุณนะคะว่าเออจะเจอวิกฤตแบบนี้แล้วก็อาจจะยังผ่านมันไม่ได้หรือว่าผ่านมาแล้วอยากจะเอ่อมาแชร์ประสบการณ์ยังไงนะคะโทรมาเลยศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สามค่ะ We love to share. สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
สวัสดีคุณปูเป้สวัสดีคุณปูค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อตาลค่ะ
คุณตาลขอทราบอายุได้ไหมคะ
สามสิบสองค่ะ
สามสิบสองก็ก็ยัง
เข้าแล้ว
ไม่เข้าเท่าไหร่หรือ
อืม
ก็ความรู้สึกมันเข้าแล้ว
เปล่า จริงเหรอฮะ
จริงค่ะ
ยังไงยังไงเล่าให้ฟังสิ
ก็คือจริงๆตอนนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่ควรจะมีความสุขคนหนึ่งเพราะว่าครอบครัวก็มีความสุขดีรักกันดี เพื่อนฝูงก็มากมาย
อืม
หน้าที่การงานเราก็ถือว่าดีเลย
ค่ะ
แต่อยู่มาวันหนึ่งจากปกติที่เคยเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีตลอดเวลา
ค่ะ
เราก็อยู่ดีก็รู้สึกว่า เอ้ยเราเกิดมาทำไมวะ อย่างอย่างที่นาเน็กรู้สึกอย่างเงี้ยเลยค่ะ รู้สึก
ค่ะ
อืม
ว่าอยู่ดีเรารู้สึกว่าเกิดมาทำไมเราไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากตายหรืออะไรอย่างงี้นะ
ค่ะ
แต่เราแค่รู้สึกว่าทุกวันนี้เรามีชีวิตอยู่ไปทำไมอ่ะ แล้วเราก็ไม่มีความสุข จากคนที่เป็นคนมองโลกในแง่ดีตลอดเวลาตอนนี้มีแต่ความความรู้สึกแบบแย่ๆในตัวเองอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
แล้ว
โดยที่พยายามพยายามจะจริงๆเป็นคนที่แบบชอบอ่านหนังสือชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างแบบหนังสือคุณครูอะไรเงี้ยก็ซื้อมาอ่าน
ขอบคุณครับ
ปกติอ่านแล้วก็จะซึมเข้าไปได้มากกว่านี้ แต่ช่วงนี้อ่านแล้วรู้สึกว่าแบบมันก็ดีนะ แต่ก็ไม่สามารถทำได้ อยากจะอยากจะไปไปเอ่อนั่งวิปัสสนาของท่านอาจารย์โกเองจ้าเหมือนกันจากที่ฟังเน็ตนี่แหละ
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่มีเวลา เพราะว่ามัน
อ๋อค่ะ
มันใช้เวลาหลายวัน
คือมันเหมือนเศร้าๆว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่ปีเราก็ไปแล้วเราเกิดมาเพื่ออะไรทำอะไรให้โลกนี้แล้วเราจะทำงานหนักไปทำไมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ ใช่จริงๆไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเอออีกเหลวเราก็จะบางทีรู้สึกว่าอยากจะหลับหลับไปเลยก็ได้ ไม่อยากตื่นแล้วได้ไหมไม่เหนื่อย
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ได้อยากไม่ได้อยากจะทำร้ายตัวเองด้วยการปิดชีพไปหรืออะไรอย่างนี้นะแค่รู้สึกว่าเออทุกวันนี้รู้สึกแบบไม่ไม่มีความสุขอยากมีความสุขในชีวิต
อืม
ค่ะ
เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่รู้สึกแบบหลงทางแล้วก็แบบทำยังไงเราก็ยังทุกข์อยู่ไม่ว่าเราจะคิดดี
อืม ค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วมันก็กลับไปรู้สึกแย่ๆโดยที่แบบไม่ไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคุณครูเชิญค่ะ
อืม คุณตาลครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่ากล้าหาญนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่มาเล่าให้เราฟังนี่ก็เป็นการออกจาก comfort zone อย่างหนึ่งนะ ซึ่งก็ช่วยได้แล้วครับ นี่ก็คือเป็น step แรกที่จะช่วยคุณตาลได้แล้ว เพราะว่า อ่า ถ้าเกิดเราเป็นนะครับ หรือว่าเรากำลังรู้สึกว่าเรา อ่า เป็น แล้วเราเก็บเอาไว้ แล้วก็ไม่ เดี๋ยวไม่โทรมาเล่า ไม่บอก ไม่ปรึกษา อันนี้ก็เป็นขั้นแรกที่จะทำให้อาจจะทำให้มันแย่ลงนะครับ เพราะว่าเนี่ยคนอย่างนั้นเล็กหรือคนอย่างคุณกะละแมเองก็ออกมาพูดออกมาบอกนะครับ อ่า อย่างอ้อผมลืมไปครับ นั่นเล็กอ่ะเป็นคนโทรไปหาคุณกะละแมเลยนะฮะ แล้วบอกว่าเขาเนี่ยเป็นอยู่นะครับ เห็นไหมเขาออกจาก comfort zone แล้วเล่าให้คนอื่นฟังนะครับ คุณกะละแมก็บอกว่า เออเหรอ เออฉันก็เป็น <laughs> ตลกมากนะครับเราก็เลยแบบเอ่อเราก็เลยคุยกันแล้วก็เลยก้าวข้ามมามาด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมก็เลยจะบอกว่าอ่าอันดับแรกเลยถ้าเกิดอ่าของคุณตาเนี่ยทำถูกแล้วนะฮะแต่ว่าสำหรับคุณผู้ฟังทุกคนที่เป็นอยู่นะครับคืออย่าเก็บเอาไว้คือบางทีเราก็บอกว่าทำไมเนี่ยฉันมีตั้งมากมายเดี๋ยวไปพูดให้คนอื่นฟังเขาจะหมั่นไส้เปล่าๆรถก็มีบ้านก็มีงานก็มีอ่าสามีภรรยาก็มีแล้วทำไมจะต้องมาบ่นนะครับอย่าคิดแบบนั้นครับคนเราเนี่ยเมื่อเราเปิดอกพูดออกไปแล้วเนี่ยรับรองว่าขั้นขั้นแรกเราจะรู้สึกดีแล้วเขาก็จะพยายามหาทางช่วยเราได้นะครับเอาละสำหรับคุณตานะครับอันดับแรกเลยก่อนที่ผมจะลืมนะครับผมอยากจะบอกว่าที่อยากจะไปท่านเวนก้าขอร้องฮะว่าหาเวลาไปให้ได้นะครับคือถึงแม้มันจะเยอะมันจะสิบวันนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นคอร์สของท่านเวนก้าอย่างเดียวนะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปหาที่ยึดเหนี่ยวอะไรอย่างที่ผมบอกแล้วนะฮะที่มันไม่ใช่เรื่องของวัตถุแต่มันเป็นเรื่องของการกลับมาดูภายในอะครับอย่างเช่นถ้าบางคนก็อาจจะเป็นการไปแบบไปเที่ยวนะครับ backpack หรือว่าเดือนสิบวันหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับหรือว่าไปนั่งเงียบๆสามวันแค่นี้ก็เริ่มนะครับเริ่มโอเคแล้วล่ะถ้าเกิดเราไปแบบนั้นเราจะพบเลยว่าคำตอบทั้งหลายแหล่ที่เราค้นหารวมทั้งที่คุณตาค้นหาเนี่ยมันอยู่ในตัวเองครับซึ่งผมบอกได้เพราะว่าอย่างที่คุณตาอาจจะทราบผมก็ไปมาแล้วนะครับแล้วก็สิ่งนี้นะครับสิ่งที่เราค้นพบเนี่ยเราจะพบว่าความสุขความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นหรือแม้แต่ความหมายที่คุณตาหาไม่เจอเนี่ยมันอยู่ในตัวของเราเองซึ่งผมเนี่ยไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันคืออะไรเพราะแต่ละคนต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองนะครับซึ่งบอกแล้วว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคอร์สนี้แต่ว่าจะเป็นอันไหนก็ตามที่เราเลือกจะไปนะครับแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คุณตานะว่าที่แบบ
ค่ะ
วันๆแบบอยู่ดีตื่นมาแล้วอยากหลับไปเลยเนี่ยเชื่อไหมว่าผมก็เคยเป็น คือผมเนี่ยแล้วไม่นานมานี้นะฮะคือผมเนี่ยทำงานแบบนี้แหละนะครับทำงานจิตวิทยานะครับอ่าช่วยคนเขียนหนังสือแล้วก็ดูแบบดูเหมือนชีวิตหลั่นล้าตลอดเนี่ยนะครับอ่าคุยกับคุณปูเป้ก็แบบหัวเราะอะไรอย่างนี้ตลอดมีครับเพราะว่ามันคือมันเหนื่อยบางทีทำงานมากๆนึกออกป่ะฮะคือแบบโอ้ยแบบโอ้ยมันจะอะไรตั้งหนาแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันมันก็ไม่ได้มีอะไรในชีวิตมันก็แบบมันนะฮะมันก็หลับๆมันก็หายหายไปก็ได้นะครับรู้สึกเบื่อเหลือเกินเคยมีครับซึ่งผมจะบอกว่าสิ่งเนี้ยมันไม่ใช่แค่ตัวเรานะครับมันเป็นสารเคมีในสมองเราด้วยนะครับหลายครั้งเมื่อเรารู้สึกเศร้ารู้สึกเหนื่อยรู้สึกหาความหมายไม่เจอเนี่ยสารเซโรโทนินเนี่ยมันจะ imbalance นะครับมันจะไม่สมดุลนะครับแล้วก็มีสารตัวอื่นอีกทำให้เราเองเนี่ยรู้สึกว่าเออนะครับไม่อยากจะอยู่ต่อไปแล้วแต่สิ่งที่เราทำได้นะครับหนึ่งก็คือว่า acknowledge ก็คือว่าเข้าใจมันนะครับว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้มันเปลี่ยนแปลงได้เดี๋ยวเราเป็นเดี๋ยวเราก็หายนะครับซึ่งคุณตาสังเกตไหมว่าวันเนี่ยวันหนึ่งสักพักหนึ่งเราก็ไม่อยากที่จะนะครับเหมือนกับหาความหมายชีวิตเจอเบื่อแล้วเดี๋ยวมันก็อาจจะรู้สึกดีขึ้นมาอีกแล้วก็มีความสุขแล้วเดี๋ยวมันก็รู้สึกแย่อีกแต่มันก็ไม่ถาวรอ่ะฮะคุณตารู้สึกแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้มันคือมันคือหลักของการไปนั่งวิปัสสนาด้วยส่วนหนึ่งถูกปะคะ
อ่า ถูกต้องครับก็คือว่าอ่าเวลาที่เราไปนั่งเนี่ยเราจะค้นพบนะครับว่าเวลาหรือไม่ต้องนั่งนะครับพูดง่ายว่าแค่ดูอารมณ์ครับแค่ดูดูตัวเองอ่ะดูตัวเองไปเรื่อยๆเราจะพบว่าอ่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมันไม่แน่นอนเดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์เดี๋ยวมันก็อะไรอย่างนี้แต่เมื่อเราเนี่ยนะครับค้นหาความหมายตรงนี้เจอแล้วนั่งดูอารมณ์สักพักเนี่ยมันจะไม่สุขไม่ทุกข์อะครับแต่มันจะเกิดสิ่งที่สามก็คือสงบนะครับความสงบเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเพราะว่าเราเริ่มพบว่าอารมณ์ต่างๆเนี่ยมันไม่แน่นอนนะครับมันเหมือนกับคลื่นทะเลครับก็คือว่าคลื่นทะเลมันมานะครับแล้วมันก็ขึ้นสู่จุดที่สูงสุดของมันนะครับแล้วมันก็แตกสลายหายไปนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับทุกอย่างนะครับในในในตัวเรารวมทั้งอารมณ์ด้วยเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ผมแนะนำแล้วเอาล่ะสำหรับนันเน็กนะครับคือนอกจากที่เขาเนี่ยจะออกไปนะครับทำอะไรดีๆแล้วก็ค้นหาความหมายแล้วเนี่ยมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนไปเลยก็คือว่าอ่าเขาเองเนี่ยนะครับไปคือปกติเขาชอบตกปลานะฮะแล้วพอเขาตกปลาเนี่ยครับมีวันหนึ่งเขากลับมาบ้านแล้วก็เขาก็แกะไอ้เงี้ยงออกจากปากปลานะครับแล้วอยู่ดีเขาก็ร้องไห้ออกมาเลยนะครับแล้วเขาบอกว่าอ่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นการทำร้ายผู้อื่นเขากำลังทำให้ผู้อื่นมีความทุกข์ทั้งที่เอ่อเนี่ยครับสัตว์สิ่งมีชีวิตอื่นมีความทุกข์ทั้งที่เขาเองเนี่ยก็พยายามจะหาความสุขแล้วเขาก็พบว่าจากนี้เขาจะไม่ไม่ทำแบบนี้แล้วเขาจะเลิกตกปลาโดยสิ้นเชิงนะครับเขาจะไม่ใช้ชีวิตที่ทำให้ผู้อื่นมีความทุกข์ทั้งที่ตัวเองแค่อยากจะมีความสุขนะครับแล้วก็หลังจากนั้นชีวิตเขาก็ดีขึ้นแล้วก็นะครับไม่กลับไปเป็นแบบนั้นนะครับตามที่ให้สัมภาษณ์เพราะฉะนั้นผมจึงอยากให้กำลังใจคุณตาและทุกคนว่าเวลาที่เราเผชิญอะไรแบบนี้มันไม่แน่นอนครับมันจะมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะไปตราบใดที่เราใช้ชีวิตนะครับต่อไปแล้วก็พยายามที่จะหาที่ยึดเหนี่ยวนะครับใหม่ๆที่ที่ที่อ่าที่สามารถทำให้เราเนี่ยก้าวข้ามวิกฤตตรงนี้ไปได้เนี่ยชีวิตเราจะดีขึ้นครับงั้นผมเป็นกำลังใจให้คุณตาลแล้วก็ทุกคนนะครับอย่าลืมลองเข้าไปนะครับทำสิ่งที่นะครับปฏิบัติธรรมก็ดีนะครับหรือว่าไปทำในสิ่งที่ออกจากคอมฟอร์ตโซนตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองกลัวทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยกล้าจะทำมาก่อนแล้วเราจะค่อยๆพบว่าชีวิตมันยังมีอะไรอีกเยอะให้กับให้เราค้นพบแล้วก็ชีวิตจะดีขึ้นแน่นอนผมเองก็หายนะครับแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้อยากที่จะหลับแล้วก็หายไปจากโลกนี้อีกแล้วนะครับเพราะว่าทุกวันเนี่ยพยายามก้าวข้ามความกลัวอยู่ตลอดนะ
ค่ะ
ค่ะคุณตาลถ้าเกิดไม่มีเวลาไปสิบวันอะไรอย่างเงี้ยคือที่หอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยนะคะเว็บไซต์ก็คือ
ค่ะ
บี ไอ เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช อันเนี้ยเขาจะมีปฏิทินกิจกรรมมีทุกวัน แล้วก็หลายที่มาเอ่อชั่วโมงเดียวสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยคุณตาลลองเข้าไปดูนะคะเผื่อถ้าเกิดว่าเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดช่วงวันแม่ลองวีคเอนอยากจะไปดูนะคะเป็นกำลังใจให้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมาก ได้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีคุณภูด้วยค่ะ
สวัสดีครับ